สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Kawasaki Z เก้าร้อย SE นะครับ Special Edition รถคันนี้นะครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะฮะ เลขไมล์ไม่เพียง หมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถใช้มือเดียวสภาพเหมือนใหม่ ป้ายแดงครับ มาพร้อมกับของแต่งนะครับ จะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม มาชมมาเลยครับ มา เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาเพียงนะฮะ หมื่นสามพันสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาดูนี่ก่อนหัวโช้คสวยนะครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงครอบบนเดิมสวยเช่นเดียวกัน นะครับกุญแจให้มาครบ สอง ดอกนะครับคันนี้ยังคงเป็นแฮนด์เดิมนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับปลอกแฮนด์เดิมกระจกไฟแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี มือคลัตช์เดิมครับเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้และถึงมือเบรกเช่นเดียวกัน ประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนลางครับ ชุดครอบถังครับเป็นสีเดิมน็อตเดิมนะครับฝาถังน้ำมันเดิมสวยไม่มีรอยเลยเห็นไหมฮะ ครอบถังแต่งนะครับจากมาซิโมครับโอ้โหครอบได้เต็มใบเป็นลายคาร์บอนสวยเช่นเดียวกันนะครับนี่มีกันลื่นด้านข้างมาให้ด้วยนะครับตอนนี้ครับเบาะนั่งหนังเดิมถึงเบาะซ้อนครับไม่มีขาดไม่มีรูครับไฟลิงด้านท้ายครับไม่มีรอยนะครับไม่มีแตกร้าว ไฟเลี้ยวคู่หน้าครับเป็นแบบ แอล อี ดี ครับเป็นของแต่งนะครับแล้วก็นี่ครับชิวหน้าเป็นชิวหน้าแต่งเดิมติดรถมาจากศูนย์เลยสำหรับรุ่น เอส อี เท่านั้นโคมไฟหน้าเดิมสวยครับไม่มีรอยหิน นะฮะบังโคลนหน้าเดิมเช่นเดียวกันไม่มีแตกร้าวนะครับยางหน้าหลังเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์นะครับ เก้าพัน กิโลอ่ะ หมื่นสามพัน กิโลเมตรแท้แน่นอนนะครับแล้วก็นี่ครับ ขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมครับสีแดงเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับเห็นไหมฮะ กันล้มล้อหน้าเดิมสวยครับไม่มีรอยคาลิปเปอร์หน้าเดิมๆเช่นเดียวกันไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับการ์ดหม้อน้ำแต่งจากศูนย์ครับติดรถมาเลยคันนี้มาดูที่คอท่อหน่อยนี่โอ้โหขาวๆใสๆแบบนี้เลยครับ หน้าเครื่องนะฮะไม่มีหยดไม่มีเยิ้มแน่นอนฝาวาล์วเดิมครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาว นะครับกันล้มคาดเครื่องแต่งนะครับเดิมๆติดรถมาเลยไม่มีรอยครับแล้วก็นี่ครับนี่กันแข้งแต่งเดิมจากศูนย์ครับก็ไม่มีรอยนะฮะพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักยางเต็มครับคันนี้ครับมาพร้อมกับท่อแต่งจาก N-Spec ครับมาฟังเสียงท่อกันหน่อย นะครับ สตาร์ทติดง่ายรอบเดินเบานิ่งฮะตาเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว นะครับรอบเครื่องยนต์นิ่งครับไม่มีสะดุดเลยครับสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะยางด้านหลังเดิมติดรถจากศูนย์ครับ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรแท้ครับ ท้ายสั้นแต่งจาก เอ ดี วี ครับไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งเป็นแบบ แอล อี ดี ครับศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแล้วก็มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะฮะเรารับซื้อทั่วประเทศ อ่าโซ่เตอร์เดิมๆติดรถมาเลยครับขาวๆใสๆสวิงอาร์มฝั่งซ้ายครับไม่มีนะฮะสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่ง พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ฮะ ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับการล้มคาดเครื่องสวยฝาวาล์วฝั่งซ้ายสวยเช่นเดียวกันไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะครับมามาหน้าเครื่องกันหน่อย นะครับขอท่อสวยครับไม่มีบุบยุบกระแทกด้านหน้าครับแล้วก็หน้าเครื่องแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike พระรามห้านะฮะกระบอกโช้คคู่หน้าฝั่งซ้ายสวยจานเบรกครับก็เป็นแค่รอยนะครับสัมผัสด้านขวาเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ เอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Z เก้าร้อย SE คันนี้ครับเราเปิดราคาเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์ต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทกับโปรโมชั่นตอนนี้ครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะฮะใครที่หาอยู่สำหรับรถ Z เก้าร้อย SE รุ่นนี้สีนี้ เรามีเลือกอีกสองคันแล้วก็สีน้ำเงินอีกหนึ่งคันตัว standard มีเลือกอีกสองคันครับตอนนี้มีทั้งหมดห้าคันนะครับใครหาอยู่ครับต้องมาที่นี่ครับ Thunderbike พระรามห้าแล้วเจอกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ